ศาสตร์แห่งความสำเร็จ เพชรปรัชญา เขียนอธิบายโดย ราล์ฟ วอนโด อีเมอร์สัน นโปเลียน ฮิลล์ รัสเซล เอช คอนเวล อัลเบิร์ต ฮับบาร์ด เจมส์ อัลเลน ออกแมนดิโน พอล เจเมเยอร์ หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นการรวบรวมบทความทางปรัชญาที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาในตอนนั้น และมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็นแง่มุมต่างๆของชีวิต ทั้งถูกและผิดแตกต่างกันไป และคุณจะมีเป้าหมายชีวิต และทัศนคติในทางสร้างสรรค์มากขึ้น เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านแน่นอนครับ มาถึงหัวข้อแรกกันเลยนะครับ กฎแห่งการตอบแทนโดยราล์ฟ วอนโด อีเมอร์สัน ซึ่งเขามีโอกาสได้ไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ฟังนักเทศน์คนนั้นเนี่ยเขาพูดว่าผลกรรมของเราเนี่ยไม่สามารถปรากฏขึ้นได้ในชาตินี้ กล่าวก็คือว่าคนที่ทำชั่วเนี่ยอาจจะได้รับความสำเร็จ คนทำดีจะต้องทนรับเอาความระทมขมขื่น สุดท้ายแล้วเขาก็ยกเหตุผลข้ออ้างอิงจากพระคัมภีร์ขึ้นมาพูดว่า การพิพากษาการกระทำจะเกิดกับทุกคนในโลกหน้า และคราวนี้อีเมอร์สันเนี่ยเขาไม่เข้าใจครับว่าทำไมคนดีต้องโชคร้ายด้วย มันจะมีกฎเกณฑ์อะไรกันที่ทำให้คนดีๆเนี่ยจะต้องยากจนข้นแค้น แล้วก็ไม่ได้รับความสำเร็จ ทำไมคนชั่วจะต้องได้รับการแต่งตั้ง ทำไมคนทุกคนจะต้องรอชาติหน้า และจะมีการพิพากษาเพื่ออะไร สิ่งนี้อีเมอร์สันเขาสงสัยครับ เขาเลยบอกว่าในชาตินี้เนี่ยเราทุกคนต่างก็มีโอกาสเท่าๆกันกับคนบาป หรือพูดให้ชัดก็คือในชาติปัจจุบัน คุณอาจจะทำบาปมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า เราอาจจะทำบาปขึ้นมาอีก หากว่าเรามีโอกาสที่จะทำ ไม่ใช่ว่ามันจะสมหวังได้ตลอดไป แต่นั่นเป็นการคอยรับผลของมันที่จะตามมาในอนาคต ไม่ใช่ชาติหน้า ความผิดพลาดของคำสอนข้อนี้อยู่ที่ว่า การเอาคนชั่วได้ดี และการพิพากษามิได้บังเกิดในชาติปัจจุบัน ความเข้าใจผิดของศาสนาเกิดขึ้น จากการที่หลงผิดตามข้อสรุปอันฉาบฉวย และก็พูดต่อกันมา คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมเผชิญหน้าแล้วตัดสินโลกตามความเป็นจริง อีเมอร์สันไม่เข้าใจในสิ่งข้อนี้ จนทำให้ตัวเองเนี่ยต้องออกมาตั้งโรงเรียนสอนปรัชญาขึ้นมา อีเมอร์สันเขาเชื่อว่าถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยเผชิญโลกตามความเป็นจริง ความสามารถก็จะไร้ขีดจำกัด มาตรฐานความดีความชั่วก็คงไม่ลำเอียงแบบนี้ แต่ว่าเขามองว่าคำสอนของคนทั่วไปที่สอนมาในโบสถ์เนี่ยมันเป็นมาตรฐานความดีความชั่วที่เป็นสิ่งจอมปลอม ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พบว่าสิ่งที่แทรกอยู่ในศาสนาเป็นที่นิยมโดยทั่วไปในปัจจุบันหลายศาสนาด้วยกัน แม้ในผลงานของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้คงแก่เรียน เขาคิดว่าศาสนาเนี่ยควรจะยกระดับศีลธรรมของมนุษยชาติ ขึ้นสูงกว่าในยุคที่มนุษย์ยังคงงมงายด้วยไสยศาสตร์ ชีวิตประจำวันของมนุษย์ได้ชี้ให้เห็นว่าศาสนาโกหกคนที่รู้จักคิดและมีวิจารณญาณ มักจะทิ้งศาสนาเอาไว้เบื้องหลังกับประสบการณ์ของตน หลายต่อหลายครั้งครับ ที่คนเราพบข้อผิดพลาดในทางศาสนา แต่ก็ไม่อาจเปิดปากพูดออกมาได้ เนื่องจากว่ามนุษย์มีความเฉลียวฉลาดมากกว่าที่เขารู้ตัวซะอีก สิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังมาจากโรงเรียน จากวัดจากโบสถ์ หากว่าเขาพูดออกมาอย่างขวานผ่าซากในที่ชุมชน เขาก็จะถูกสงสัยอย่างเงียบๆ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราส่วนใหญ่เนี่ยมีความคิดต่าง จากสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาเชื่อ คนส่วนมากก็จะไม่พอใจเราเอาได้ ความสมดุลของธรรมชาติ ตัวผู้ตัวเมีย การเกิดการตาย น้ำตกน้ำพุ ด้วยเหตุนี้ โลกเป็นของคู่เท่าๆกันกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ระบบทั้งหมดของสิ่งต่างๆ ล้วนมีตัวแทนอยู่ในอนุภาคสิ่งต่างๆ จึงมีความเป็นไปเหมือนกับยอดคลื่นและท้องคลื่นของน้ำ กลางวัน กลางคืน ผู้หญิง ผู้ชาย นักสรีรวิทยาได้ให้ข้อสังเกตว่า ไม่มีสัตว์ตัวใดได้รับอภิสิทธิ์ให้เป็นตัวโปรด นอกเหนือจากการตอบแทนอย่างเที่ยงธรรมที่รองรับพรสวรรค์และปมด้อยทุกๆประการ เมื่ออวัยวะอย่างหนึ่งของสัตว์ชนิดใดโตเกินไป อวัยวะอย่างอื่นของมันก็จะเล็กเกินไป ถ้าคอและศีรษะโต ลำตัวและแขนขาของมันก็จะหดสั้นเข้า แรงในทางกลศาสตร์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ สิ่งที่เพิ่มให้กับกำลังก็จะลดในส่วนของเวลา กลับกันก็เช่นกัน การโคจรและการแก้ไขความคลาดเคลื่อนของดวงดาวก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่ง อิทธิพลของชั้นบรรยากาศ และดินในทางภูมิศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน ความเป็นสิ่งที่คู่กันอย่างเดียวกันนี้ ก็เป็นธรรมชาติและก็เงื่อนไขของมนุษย์ด้วยเหมือนกัน ส่วนเกินทุกอันย่อมจะเป็นเหตุให้เกิดส่วนขาด ส่วนบกพร่องก็ทำให้เกิดส่วนเกินขึ้นทดแทน ความสุขทุกครั้งก็จะมีความทุกข์รวมอยู่ด้วย ในความชั่วก็จะมีความดีผสมอยู่ ความเฉลียวฉลาดได้รับเอาสิ่งที่พออกพอใจ มีโทษเท่าเทียมกันเป็นค่าปรับ มันจะคอยปรับความพอดีให้เข้ากับชีวิตของมันอยู่เสมอ ถ้ามีความฉลาดหนึ่งก็จะมีความโง่หนึ่ง ทุกสิ่งที่คุณสูญเสียไป คุณจะได้รับสิ่งอื่นบางอย่างมาทดแทนอยู่เสมอ และทุกสิ่งที่คุณได้มาจะต้องเสียไปบางอย่างเสมอ ถ้าความร่ำรวยเพิ่มขึ้น ความจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายก็จะมีเพิ่มตามมา ถ้ามีผู้คนกอบโกยโลภมากจนเกินไป ธรรมชาติย่อมจะเอาสิ่งที่มนุษย์สูดเข้าไปในปอดกลับคืนมา ธรรมชาติเกลียดการอยู่แบบเอกเทศและความนอกคอก คลื่นทะเลจะไม่ซัดสูงเกินไปกว่าสภาพการหนึ่งๆ สิ่งแวดล้อมจะคอยปรับสมดุลต่างๆอยู่เสมอ มันจะตัดรอนผู้ที่หยิ่งยโส ผู้ที่แข็งแรง ผู้ที่ร่ำรวย ให้ต่ำลงมาเท่ากับคนอื่นๆ หากคนคนหนึ่งแข็งแรงมากเกินไป แล้วเอาเปรียบคนอื่นๆ เขาก็จะเป็นคนเจ้าอารมณ์ และเป็นพลเมืองที่เลว นักเลงหัวไม้ เป็นต้น ชาวไร่ชาวนายกย่องอำนาจและตำแหน่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุด หากแต่ผู้ที่เป็นประธานาธิบดีในทำเนียบขาว จะต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนรักเป็นค่าตอบแทน เป็นธรรมดานี่เองที่พวกเขาจะต้องสูญเสียความสุขทั้งหมดเพื่อส่วนรวม และแน่นอนจะต้องทิ้งความเป็นส่วนตัวของตัวเองไป เพียงเพื่อที่จะรักษาภาพพจน์ที่มีต่อสายตาชาวโลกเอาไว้ เขาจำใจและจำเป็นต้องยอมสันโดษที่จะกินฝุ่นอยู่เบื้องหน้า แน่นอนคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย ทุกอย่างเป็นของคู่กัน ดีชั่วดำขาว การมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีอันตรายใหม่ๆติดตามมา คนที่มีชื่อเสียงจะต้องทนต่อการจับตามอง และจะต้องสามารถเอาชนะใจคนอื่นได้ตลอดเวลา เพื่อคงความโปรดปรานเอาไว้ และแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีของตัวเอง ท่ามกลางความผันแปรของเหตุการณ์ต่างๆ ปรากฏการณ์นี้ชี้ว่าจักรวาลจำลองตัวเองไว้ในอนุภาคทุกๆอนุภาคของมัน โดยธรรมชาติแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรจุพลังทั้งหมดของธรรมชาติเอาไว้ ทุกๆสิ่งถูกสร้างขึ้นมา โดยมีไส้ในอันหนึ่ง อันเป็นสิ่งที่นักธรรมชาติวิทยาเขามองเห็น และมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบแผนของแต่ละชีวิตที่เกิดขึ้นมา แบบแผนแต่ละอย่างไม่ใช่เป็นแค่แบบแผนใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังรักษาแบบแผนดั้งเดิมเอาไว้ด้วย วัตถุประสงค์ทั้งหมด ความก้าวหน้า วิชาชีพ การค้า ศิลปะทั้งหมด ล้วนแต่เป็นข้อสรุปของโลก และเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันพึ่งพาอาศัยกันและกัน แต่ละอย่างคือสัญลักษณ์ของชีวิต ความดี ความชั่วของมัน สันดานของมัน ศัตรูของมัน วิถีทางและจุดจบ เราทุกคนเนี่ยมีโชคชะตาทั้งหมดที่เป็นกฎของการตอบแทน เพราะเหตุนี้แหละครับ โลกจึงดำรงอยู่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือศีลธรรม ดวงวิญญาณซึ่งอยู่ภายในกายของเรา คือความรู้สึกนึกคิดอันหนึ่ง หากว่าอยู่ภายนอกกายของเรา มันก็คือกฎเกณฑ์แล้ว เรารู้สึกว่ามันเร่งเร้า แต่ประสบการณ์เนี่ยจะสอนให้มันรู้จักความแข็งแกร่งที่มีอันตราย มันอยู่ในโลก และโลกก็ประกอบขึ้นด้วยมัน สรุปแล้วการกระทำทุกอย่างมีรางวัลอยู่ในตัวของมันเอง หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันเอง และเป็นในแบบที่มันเป็น เป็นสิ่งที่เป็นของคู่กัน มันคือจุดเริ่มต้นของธรรมชาติ แต่มนุษย์เรียกสภาพแวดล้อมนี้ว่าผลกรรม ผลกรรมที่ฉาบฉวยคือสิ่งที่อยู่ในวัตถุ แต่มันจะถูกมองเห็นได้โดยผู้ที่มีความเข้าใจ มันไม่อาจที่จะถูกแยกออกมาจากวัตถุได้เลย สิ่งทั้งปวงล้วนเป็นของคู่กัน มันมีสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับมัน มันมีสิ่งที่หักล้างกันเสมอ ความรุนแรงเนี่ยจะแลกด้วยความรุนแรง เลือดจะต้องล้างด้วยเลือด ตาต่อตาฟันต่อฟัน การเอาเปรียบจะแลกการเอาเปรียบ ความรักจะแลกด้วยความรัก จงให้ แล้วจะมีคนให้ท่าน คนที่เอาน้ำสาดคนอื่น ย่อมจะเปียกตัวด้วย แล้วคุณอยากจะได้อะไรล่ะ สรุปก็คือ โลกนี้เป็นกฎของการตอบแทน กฎของการตอบแทนก็คือ มีดี มีชั่ว มีดำ มีขาว ทุกอย่างถ้าได้มาก็อาจจะเสียไป ทุกอย่างเป็นของคู่กัน เราทุกคนกับธรรมชาติ ต่างตอบแทนกันและกันเสมอ หัวข้อต่อมานะครับ เพชรหลายเอเคอร์ โดยรัสเซล เอช คอเวล มีคำปรัชญาครับที่เขียนไว้ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว การขยายความหวาดกลัวต่อความผิดหวัง มักจะยิ่งใหญ่กว่าความต้องการที่จะสมหวัง แต่คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เขายอมที่จะแลกหยาดเหงื่อและหยดเลือดทุกๆหยด เพื่อรางวัลแห่งชีวิตของพวกเขา คนบางคนคิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับสิ่งที่เขาต้องการจากผู้อื่นก็ด้วยความได้เปรียบบางอย่างการใช้เล่ห์เหลี่ยมและการหลอกลวงแต่ถ้าหากว่าเขาฉลาดกว่านั้นอีกสักหนึ่งอย่างเขาย่อมจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องได้มาจากการให้บางสิ่งบางอย่างออกไปก่อนอย่างสมน้ำสมเนื้อยุติธรรมและด้วยความเต็มใจเท่านั้น คนที่ยั่งยืนที่สุดคือคนที่มีความคิดสูงส่ง คนที่สัมผัสกับคุณธรรมขั้นสุดยอดและคนที่กระทำในสิ่งที่ดีที่สุด ความยิ่งใหญ่ไม่ได้ประกอบไปด้วยการดำรงตำแหน่งที่สำคัญจริงๆแล้วความยิ่งใหญ่อยู่ที่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่างหากด้วยเครื่องมือเล็กๆน้อยๆเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์อันใหญ่โตจากสิ่งพื้นฐานของชีวิตนั่นแหละเรียกว่าความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงก็คือเราทำประโยชน์ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่อายุความรู้สึกสีหน้าด้วยความคิดไม่ใช่ลมหายใจแต่เราควรจะนับเวลาด้วยหัวใจที่เต้นระทึกและบอกกับตัวเองว่าเราจะทำประโยชน์แก่โลกให้ดีที่สุดคนที่ยั่งยืนที่สุดก็คือคนที่มีความคิดสูงส่งต่างหากนั่นแหละเป็นคนที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง และเขายังพูดถึงเงินด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคนที่เคร่งในศาสนาแล้วเขามาอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลเขาบอกว่าความรักในเงินตราเนี่ยเป็นรากฐานของความชั่วร้าย เขาจึงคิดว่านี่มันไม่ใช่ความเชื่อที่ถูกต้อง คนส่วนใหญ่เนี่ยพอไปอ่านแล้วเข้าใจผิดว่าถ้าเรารักเงินเนี่ยมันจะเป็นรากฐานของความชั่วร้าย จริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยไม่ใช่รากฐานของความชั่วร้ายหรอกคนส่วนมากมีความเชื่อที่ผิดแล้วก็หลงงมงายกับเงินแทนที่จะรู้วัตถุประสงค์ของการใช้เงินให้ถูกต้อง คนส่วนมากเนี่ยพอหาเงินไม่ได้ก็มักจะเกลียดคนรวยแล้วก็อ้างว่าคนรวยเนี่ยพอรวยแล้วน่าจะบริจาคเป็นการกุศลก็ในเมื่อคนส่วนใหญ่เห็นว่าคนรวยจะต้องช่วยเหลือคนยากจนหรือคนที่ขาดแคลนแล้วทำไมเนี่ยเราถึงมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของการแสวงหาความร่ำรวยทำไมคนส่วนใหญ่เกิดอคติต่อคนที่ร่ำรวยนั่นเป็นเรื่องโกหกที่คนส่วนมากเนี่ยเขาเชื่อกันต่อมา ความจริงมันมีอยู่มากน้อยเพียงใดแล้วคำถามคือไม่ว่าคนเกิดมารวยหรือจนมันผิดตรงไหนกันทุกคนก็คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคนจนหรือคนรวยก็ควรจะมีเมตตาจิตจริงหรือเปล่า เงินไม่เคยเป็นรากฐานของความชั่วร้ายพฤติกรรมของคนต่างหากที่เป็นความชั่วร้าย ข้อต่อมานะครับจดหมายถึงกราเซียเขาบอกว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์จะสามารถใช้ได้ จดหมายกราเซียเนี่ยก็เป็นเรื่องสั้นๆที่มีประวัติโด่งดังปรากฏการณ์ที่น่าประหลาดเกิดขึ้นเมื่อบริษัทรถไฟนิวยอร์กเซ็นทรัลเรลโรดได้สั่งหนังสือเล่มนี้เป็นจำนวน 1,500,000 เล่มเพื่อแจกให้แก่พนักงานลูกจ้างของตัวเอง หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลออกสู่ภาษาต่างๆแทบทุกภาษา ในตอนที่รัสเซียเนี่ยทำสงครามกับญี่ปุ่น ทหารรัสเซียที่อยู่แนวหน้าทุกคนได้รับการแจกหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าพอทหารรัสเซียถูกจับเป็นเชลยญี่ปุ่นค้นพบหนังสือเล่มนี้เข้าเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะต้องดีแน่ๆถ้าเกิดว่าทหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาพกหนังสือเล่มนี้ญี่ปุ่นก็เลยเอาแปลไปเป็นภาษาของตัวเองบ้างคราวนี้ญี่ปุ่นก็เลยพิมพ์แจกข้าราชการทุกคนทั้งทหารแล้วก็พลเรือนครับ หัวข้อต่อมาเพราะคนผู้หนึ่งคิดโดยเจมส์อันเลนเขาบอกว่าเส้นทางที่มีอุปสรรคน้อยที่สุดย่อมทำให้แม่น้ำคดเคี้ยวและคนเหลวไหล สักวันหนึ่งคุณจะปีนป่ายไปถึงจุดสุดยอดที่คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้นำสักวันหนึ่งคุณจะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาให้สมกับคุณค่าที่ดีที่สุดของคุณ จงทำให้สักวันหนึ่งเป็นวันนี้ก็คือปัจจุบัน คุณคิดอย่างไรคุณก็จะเป็นอย่างนั้นมันจะครอบคลุมสภาวะและสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดทุกระเบียดนิ้ว อุปนิสัยของคุณคือผลสรุปของความคิดทั้งหมด ทุกอย่างถือกำเนิดมาจากเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก็เปรียบเทียบกับความคิดถ้าเกิดว่าวันนี้คุณคิดอะไรทุกอย่างก็เติบโตอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดอยู่เสมอ ความคิดที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ยมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองอย่างที่เราเป็นอยู่อย่างที่เราทำอยู่อย่างที่เราเชื่ออยู่ ถ้าความคิดของคนเลวร้ายก็จะมีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาสู่พวกเขา เช่นเดียวกันจะเรียกว่าเป็นเวรกรรมก็ได้นะครับแต่บางครั้งเนี่ยความคิดของคนบริสุทธิ์ความสุขสำราญก็ย่อมจะติดตามพวกเขาเพราะฉะนั้นคิดอย่างไรก็จะได้ผลลัพธ์อย่างนั้น มนุษย์เป็นนายแห่งความคิดอยู่เสมอเป็นแม่พิมพ์แห่งอุปนิสัยเป็นผู้สรรสร้างและก็ทำลายในตัวเอง ในฐานะที่มนุษย์เนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ทรงอำนาจเฉลียวฉลาด มนุษย์เป็นผู้กำกุญแจแห่งสถานการณ์ทุกอย่างเพียงแค่ว่ามนุษย์จำเป็นต้องคิดให้ถูกต้องแค่นั้นเอง มนุษย์เป็นนายแต่เพียงผู้เดียวของความคิด แม้ในสภาวะที่อ่อนแอที่สุดมนุษย์ก็ยังคิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณ คนส่วนมากร้อนรนที่จะแก้ไขสภาพแวดล้อมโลกภายนอกแต่ไม่เต็มใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นจากความคิดจากสาเหตุทุกอย่างบนโลกใบนี้มีสาเหตุมาจากความคิดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแก้โลกข้างนอกให้แก้ที่โลกข้างในก่อนเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ที่คุณต้องการ มนุษย์เราคือคนที่เป็นสาเหตุแท้จริงของสภาพแวดล้อมของตัวเองเพราะนั่นมาจากการคิด คนเราเกิดมาย่อมประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่มนุษย์ทั้งนั้นที่เร่งเร้าทุกอย่างด้วยความคิดสงสัยและก็ทำให้เกิดความต้องการที่ไม่สอดคล้องและก็กลมกลืนกับเป้าหมาย ทุกอย่างจึงไม่เคยเกิดผลลัพธ์ขึ้นมาเลย ความทุกข์ใจคือผลของความคิดผิดๆในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้น มันเป็นเครื่องชี้ว่าคนผู้นั้นเนี่ยไม่มีความสอดคล้องกับตัวเขาเองด้วยกฎแห่งชีวิตของเขา ความทุกข์ใจเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดแต่ในทางเดียวกันก็คือเพื่อชำระล้างความคิดที่ไร้สาระและไม่บริสุทธิ์ ความทุกข์ใจจะไม่มีในคนที่บริสุทธิ์ไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องหลอมทองคำที่บริสุทธิ์หลังจากสิ่งที่ถูกปนเจือถูกแยก ถ้าคุณกำลังมีความทุกข์เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่กลมกลืนกันไม่สอดคล้องกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีความสุขเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่กลมกลืนและสอดคล้องกัน สรุปก็คือความทุกข์และความสุขของคนเราย่อมเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เรามีอยู่ในจิตใจนั่นก็คือความคิด หัวข้อต่อมานะครับสารจากพระผู้เป็นเจ้าโดยออกแมนดิโนเขาบอกว่าความช่วยเหลือที่มีผลอันยั่งยืนเพียงประการเดียวเท่านั้นที่พ่อแม่จะสามารถให้แก่ลูกๆของตัวเองได้ ก็คือการที่ช่วยให้พวกเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ในปรัชญาในหัวข้อนี้นะครับเขาก็จะพูดถึงการที่พระเจ้าเนี่ยเขียนจดหมายหามนุษย์ครับซึ่งก็จะเป็นบทความที่ยาวมากแต่ขอสรุปสั้นๆดังนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกล้าที่จะคิดกล้าที่จะรักกล้าที่จะตั้งใจกล้าที่จะหัวเราะกล้าที่จะจินตนาการกล้าที่จะวางแผนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสวดวิงวอนเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยให้พลังอำนาจกับเราอยู่เสมอ อยากให้เราเนี่ยภาคภูมิใจว่าเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความบังเอิญเราไม่ได้ถูกสร้างจากสิ่งใดๆที่ไม่ได้มีความตั้งใจเพราะฉะนั้นจงเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ให้เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของเราและให้เราเนี่ยมีความกตัญญูสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยภาคภูมิใจมันจะเป็นการรู้มูลค่าของตัวเองและมูลค่านี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใหม่ พระเจ้าบอกว่าคุณคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณคือสิ่งที่พระเจ้าภูมิใจ เมื่อคุณมีความภาคภูมิใจเมื่อนั้นคุณจะมีความไร้ขีดจำกัด สิ่งที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกฤดูกาล คุณไม่ควรจะหมดศรัทธาในตัวเอง คุณไม่ควรจะหมดศรัทธาในพระเจ้า หากว่าระหว่างทางเจอปัญหาหรือความล้มเหลวให้เลือกอยู่กับมันเพียงเป็นอดีตให้เรียนรู้ว่ามันเป็นอดีตและจะเป็นบทเรียน จงเลือกที่จะรักแทนที่จะเกลียดชังจงเลือกที่จะหัวเราะแทนที่จะร้องไห้ จงเลือกที่จะสร้างสวรรค์แทนที่จะทำลาย จงเลือกที่จะมุ่งมั่นแทนที่จะเลิกรา จงเลือกที่จะยกย่องสรรเสริญแทนที่จะนินทา จงเลือกที่จะรักษาแทนที่จะทำร้าย จงเลือกที่จะให้แทนที่จะขโมย จงเลือกที่จะลงมือทำงานแทนที่จะผัดวันประกันพรุ่ง จงเลือกที่จะเพาะปลูกแทนที่จะทำให้เน่าเปื่อยผุพัง จงเลือกที่จะสวดวิงวอนแทนที่จะสาปแช่ง จงเลือกที่จะมีชีวิตอยู่แทนที่จะยอมตาย การอับโชคไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งแน่นอนเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสำเร็จตั้งแต่กำเนิด คุณเป็นมนุษย์ยิ่งกว่ามนุษย์คนหนึ่ง คุณเป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดคุณมีความสามารถอันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ศักยภาพในตัวคุณมันไร้ขีดจำกัด สัตว์โลกชนิดใดที่สามารถควบคุมไฟได้ สัตว์โลกชนิดใดที่สามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงได้ถ้าไม่ใช่มนุษย์ หัวข้อต่อมานะครับคัมภีร์แห่งความสำเร็จโดยออกแมนดิโนเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้เว้นเสียแต่ว่าเขาจะมีความกรุณาในหัวใจของเขาเอง และเป็นผู้นำด้วยการนำเสนอแนะและการช่วยเหลือแทนที่จะใช้อำนาจอย่างเดียว และเขายังบอกอีกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกับความพ่ายแพ้และล้มเหลวเพราะนั่นอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จที่แท้จริงได้ จงทำให้วันทุกวันเนี่ยเป็นวันที่คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หลักการที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ความล้มเหลวเนี่ยไม่ได้เป็นค่าตอบแทนสำหรับชีวิตคุณ แต่ความล้มเหลวเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณเต็มไปด้วยโอกาสที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกัน ในบางครั้งที่คุณเจอความล้มเหลว ความผิดหวัง ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ใช่ครับ เราทุกคนไม่ได้ต้องการความผิดหวังหรอก แต่ทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็จงปล่อยให้มันเป็นอดีต ความแตกต่างของคนที่สำเร็จแล้วก็คนที่ล้มเหลว อยู่ที่ความแตกต่างของนิสัยประจำตัวของคนทั้งสองฝ่าย นิสัยที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความสำเร็จทั้งหลาย ส่วนนิสัยที่เลวจะเปิดประตูให้แก่ความล้มเหลวอยู่ทุกขณะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของชีวิต คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนที่นิสัย คุณจะต้องฝึกสร้างนิสัยที่ดี แล้วก็เป็นทาสของนิสัยที่ดีนั้น นิสัยที่ดีก็คือการมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ เต็มไปด้วยความหวัง ความใฝ่ฝัน การมองคนในแง่ดี และก็ความเป็นมิตร และฝึกมองคนอย่างดีงามในมนุษย์ทุกคน ยกย่องทุกคนด้วยความใส่ใจ ชื่นชมทุกคน ผูกมิตรกับทุกคนในทันทีที่มีโอกาส และเผยแพร่โอกาสที่ดีที่สุดให้กับผู้อื่น สุดท้ายแล้วเนี่ย เราทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ บทเรียนราคาแพงจากอดีตก็คือ สิ่งที่ทำให้คุณได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด และวันนี้คุณจะบอกตัวเองว่า ฉันจะสร้างนิสัยที่ดี และยอมเป็นทาสนิสัยที่ดีนั้น จงบอกกับตัวเองว่า จากวันนี้เป็นต้นไปเวลาเจอใครจะทักทายพวกเขาด้วยความรัก และคุณจะบอกกับตัวเองว่า คุณจะมานะอดทนและมีความพยายามจนกว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เพียงเพื่อที่จะพ่ายแพ้ ทุกอย่างไม่มีความพ่ายแพ้ คุณคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของธรรมชาติ คุณจะเป็นผู้ชนะ คุณจะสร้างความสำเร็จอย่างมากมาย มากที่สุด เท่าที่ปาฏิหาริย์แห่งสวรรค์จะเอื้ออำนวยให้กับคุณ คุณจะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ประหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะทำให้ชีวิตทุกบริบทมีคุณค่า มีคุณค่ามากๆเท่าที่คุณจะทำได้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเสียวันนี้ไปให้กับวันก่อน นั่นก็คืออดีตนั่นเอง อย่าไปพ่ายแพ้กับเมื่อวาน แต่จงอยู่กับปัจจุบัน และใช้ทุกนาทีให้ดีที่สุด คุณจะฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง และคุณจะหัวเราะให้กับคนทั้งโลก ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถหัวเราะได้นอกจากมนุษย์ ต้นไม้อาจจะมียางไหลเมื่อได้รับบาดแผล สัตว์อาจจะร้องครวญครางเมื่อเจ็บปวดและหิวโหย แต่คุณจะสามารถหัวเราะได้เมื่อต้องการ คุณจะใช้การหัวเราะของคุณให้เป็นประโยชน์ในทุกโอกาส คุณสัญญากับตัวเองว่า คุณจะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง100เท่า คุณจะขยันและเป็นคนที่เรียนรู้ และคุณจะบอกตัวเองว่า คุณจะลงมือทำทันที คุณมีอำนาจมหัศจรรย์ที่จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคุณเองได้ และสามารถกำหนดอนาคตของคุณได้ ด้วยการใช้จิตสำนึก และจิตใต้สำนึกของคุณให้ถูกต้อง ด้วยการกำหนดเป้าหมายที่แน่นอน และทัศนคติที่ส่งเสริมการทำงานของคุณ ไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายนั้น คุณสามารถจะเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปสั้นหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จเพชรปรัชญา หนังสือเล่มนี้นะครับมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเยอะมากๆครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเยอะมากๆ อันนี้คือโอป้าสรุปตามที่เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดนะครับ อยากจะอ่านรายละเอียดนะครับ ตัวเรื่องเล่า ก็สามารถไปที่ตามร้านหนังสือต่างๆ ได้ หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ